โอเคครับ สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ วันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณพี่พัทรพงศ์ครับ เดินทางมารับรถ 4 ประตู 1.9 Auto X Series ผมได้รีวิวไว้อยู่ในเพจแล้วด้วย
ครับผม
ดุมากหล่อมาก เท่มากบอกเลยครับว่าโหดจริงๆ คันนี้ เป็นไงบ้างพี่ คันนี้ออกรถผ่านยากไหมครับ
อ๋อผ่านง่ายครับ
เนาะก็ซื้อคนเดียวได้เลย
เนาะ ใช่แค่วันเดียวรู้ผลเลยนะครับนะตกตอนเช้ารู้เลย
ไม่ สุดยอด ก็ต้องขอขอบคุณไฟแนนซ์ตีเพชร ลิสซิ่งด้วยนี่
ครับครับผม
รวดเร็วทันใจบริการถึงที่
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ที่เลือกใช้บริการของเราร่ำรวยเฮงครับ เดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดก็สมตามความปรารถนาในวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภด้วย เพราะวันนี้หวยออก
ครับผม
โอเค มีอะไรฝากเชียร์ผมนิดนึงไหมครับ ออกรถ ISUZU เป็นไงบ้าง
ก็นะครับมาที่ประทับใจนะครับเนาะมาที่นี่นะครับเนาะก็คือบริการดี
ครับ
นะครับเนาะก็คือเรื่องนะครับเป็นแม็กนะครับเต็มที่เลย
ครับผม
นะครับเนาะ
ก็สามารถดีไซน์เองได้ตามใจชอบ
ใช่ครับ
เนาะ
อยากได้แบบไหน สั่งได้เลย
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของไฟแนนซ์ให้เต็มที่
ใช่ให้ดีมากนะครับ
ตอบทุกคำถามทุก ข้อสงสัย
ใช่ครับ
ของลูกค้า
ครับ
ช้าบ้างเร็วบ้าง
<laughs> เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
ไม่ว่ากัน เพราะว่าบางที inbox หลายคนนะพี่เนาะ
ครับใช่ใช่รวดเร็วมาก
ขอบคุณมากๆพี่นะครับ
นะครับผมถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็โอ้โหรับสายนะครับ
ครับผมเต็มที่ครับ
ครับ
อ่ะ ก็ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังการขายครับ เราก็ดูแลแบบนี้แหละครับ ให้เต็มที่เหมือนเดิม ขอบคุณมากๆครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
ที่เลือกใช้บริการของเราครับสวัสดีครับ ไปแล้ว4 ประตู 1.9 Auto X Series ครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆเอ้ยเป็นไงครับ ใครสนใจนะ โทรทักไลน์ inbox ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ วัด ISUZU ตัวจริงจัดให้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับ นี่ที่เดินทางมารับรถกับเราถึงที่ ISUZU ซ.แสงมงคลอยุธยา สาขานิคมโรจนะครับ ไปแล้วนี่เลย โอเคครับบ๊ายบายครับผมนี่ ดาวน้อยครับ ไม่ต้องค้ำสัญญาพันง่ายและรับรถไวครับ เริ่มต้นดาวเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะ 4 ประตู Auto X Series ครับ ก็ inbox มาสอบถามข้อมูลผมได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะวัด ISUZU ตัวจริงครับ บ๊ายบาย